เบิ่งเพิ่นเกลือไก่ก่อนพี่น้องเอ้ยเกลือไก่แล้วเพิ่นก็สินึ่งข้าวเอามือขลนเลยมันจะคักเบิ่งปลาโตสิกินเบิดบ่นี่หลายแท้
เพื่อจะวุ่นนี่
อืมไก่เพิ่นก็ห้าโตพี่น้องอ่าอันนี้มันก็ยากแล้วเด้นะพอแล้วดึงออกมาสุ่มบัดนี้เดี๋ยวก็ไข่เบิดละไก่เพิ่นให้พี่น้องเอ้ยมันคาหยังอะนะอันเด้เพิ่นสิดังไฟได้พี่น้องหลังจากที่เกลือเป็ดเกลือไก่แล้วก็มาดังไฟอุ่นข้าวดังไฟเฮ็ดข้าวกินเพิ่นให้แล้วนะพี่น้องเนาะคำหลายๆบาทนี่บ่แม่นการสิเมื่อคือกันแล้วจักหน่อยเนาะพี่น้องนี่เพิ่นสิอุ่นต้มเพิ่นพี่น้องกินข้าวเย็นเลยเพิ่นว่ายามแลงนี่อืมตอนนี้ก็ลงมาแต่เฮือนแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเกลือไก่นี่เออเอาห้ำเด้อเกลือห้ำสะบุญซื้อมาให้ให้แหละนี่เด้เนาะพี่น้องเพิ่นสิเกลือไก่ยามแลงๆอืมนี่เด้บรรยากาศเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศเพิ่นเกลือไก่เกลือเป็ดเกลือไก่ให้เบิ่งนี่แหละเฮ็ดหยังอะนะนี่เออเอาเฮ็ดหยังของอยากอะนะฮะเอามาห้องใส่หำคือบ่เอาใส่นะเกลือใส่แป้นโลดฮะเสียดายแป้นบ่เออนี่เอากระซ้ำมากอยก็ได้หรือว่าคุกอยก็ได้อืมเอาเอาคุกอยก็ได้หรือเอากระซ้ำกอยบ่อืมเอาห้ำก่อนเอาห้ำจะมาใช้น้ำหรือใช้น้ำก่อนบ่เอาเอาเอาเบิ่งสายโสดอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องนี่เด้เพิ่นสิเกลือไก่เอาห้ำใส่ก่อนแม่จังไปเอาน้ำบัดนี้มันจังบ่เป็นน้ำ <laughs> จะเอาน้ำใส่ได้โอ้ยมันเป็นน้ำมันกินบ่ได้เด้มันเป็นหมูได้เอาเอาอีกน้ำน่ะเอาห้ำใส่ก่อนจังเอาเอาน้ำบัดนี้
อ๋อพอดีแล้วนี่
พอดีบ่
พอดีเลยนี่
อืมพอดีเลยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งเพิ่นเกลือไก่ก่อน มันสิเกลือไก่ยามแลงเลยพอมันเริ่มค่ำแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเตรียมสิเกลือไก่ยามแลงเนาะพี่น้องเพราะว่าเตนมันก็แดงแล้วเด้พอดีเออเพิ่นสิเกลือไก่เลยเกลือมื้อละครึ่งถ้วยก็ได้มื้อละถ้วยก็ได้เอิ้นไก่ให้เบิ่งหน่อยเด้อเอิ้นเป็นอยู่บ่เอิ้นไก่น่ะ
เดี๋ยวมันก็มา
<laughs>
มันคุ้นเลย
มันคุ้นแล้วปล่อยก็ได้อันนี้นะอืมเบิ่งเพิ่นเกลือไก่ก่อนพี่น้องเอ้ยเกลือไก่แล้วเพิ่นก็สินึ่งข้าวเอามือขลนเลยมันจะคักเบิ่งปลาโตสิกินเบิดบ่นี่หลายแท้
พวกตัววุ่นนี่
อืมอืมปล่อยปล่อยมันก็ได้ถ่ายบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศหกโมงปลายเอาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งว่าสิงเกลือไก่บัดนี้เอาห้ำใส่ก่อนเด้อจังไปใช้น้ำหยิบไปเอาน้ำใส่ก่อนน้ำลายพี่ตักแต่ห้ำใส่น้ำลายตักห้ำใส่โอ้เปลืองห้ำและเบิดไว้แล้วมีเอาไม้นี่ไปลองนี่มันถึกขี้ดินมันกินมาได้ได้นี่นี่นี่เอาไม้นี่เอาลองรถต้นชันนี่หรือเอาตัวได้ลองเออเดี๋ยวเอาเพิ่นเสียดายไม้เด้พี่น้องเอ้ยนี่ดิเอาเอากวาดแค่นี้แหละเอาดึงสุ่มออกมาอ่าปงลงเออกระสอบเอาเกลือใส่กระสอบนี่ก็ได้กระสอบเอาเอานะครับปกเลยก็ย่าแล้วอ่ากวาดที่นี่แหละดึงสุ่มออกมาบัดนี้ไก่เพิ่นก็ห้าโตพี่น้องอ่าอันนี้มันก็ยากแล้วเด้นะพอแล้วดึงออกมาสุ่มบัดนี้เดี๋ยวก็ไข่เบิดละไก่เพิ่นให้พี่น้องเอ้ยมันคาหยังอะนะอันเดพอแล้วอันเดมันกินได้เด้ฮะอ่า เกลือไก่พี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียว ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิดอ่าอีนี่จะเข้าอีน้อยๆนี่จะเข้านั่นนี่ <laughs> ให้ไปกินกับไก่ผูก็ได้หรือสิเงิงมันขึ้นบ่เงิงสุ่มขึ้นบ่เออไก่ผู้เพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นมีไก่ห้าโตวเพิ่นบ่เอาอีกเด้ไม้ฮอก็ได้เพิ่นย้านไม้เปื้อนเพิ่นเสียดายไม้อืมเทื่อหน้าหากเอาห้ำซะก่อนจั่งไปใส่น้ำมันจั่งบ่บ่เป็นน้ำมันยังอยากเป็นน้ำอยู่ได้นี่อืมเอ้าเอ้าเอ้าอุ้มเอาอุ้มอุ้มอุ้มท้องมันอ่าอันนี้อันนี้เลี้ยงไก่เนาะพี่น้อง <laughs> มันอยากไปอยู่นำไก่แม่ไปแล้วนี่นะนกหนูปูปีกห้องจะแซวเนาะพี่น้องโอ้ค่ำเลยนะเบิ่งหกโมงเท่าไรเลยว้าวเตอหกโมงเช้าเลยพี่น้องเอ้ยเริ่มค่ำแล้วเพิ่นเกลือไก่เช็ดเพิ่นก็จะนึ่งข้าวเลยพี่น้องนี่ไก่เพิ่นมันกินอืมนี่แหละนี่กินห้ำแล้วนี่เด้นี่เด้ <laughs> พอได้ไก่นี่แหละเป็นหมู่เนาะพี่น้องถ้ามีมาเลี้ยงมาโอเคอยู่เลี้ยงมาตัวหนึ่งมันอยู่เฮาอืมไก่เพิ่นนี่ไก่แม่เพิ่นหลังจากที่เกลือไก่เสร็จเพิ่นก็อิ่วน้ำนะพี่น้องบัดนี้นะเบิ่งเพิ่นอิ่วน้ำนี่นั่นแหละอืมเฮ็ดหยังเด้บัดนี้โคตรต้นมะม่วงพุ่นอ่าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อคนอยู่ผู้เดียวนี่แหละเบิ่งคนอยู่ผู้เดียวเฮ็ดนี่นี่เพิ่นเฮ็ดหยังนี่อืม วันที่หนึ่งเข้าบ่หรือว่าจังใดบาดนี้ เด้ไก่แม่นะมากินน้ำเลยเด้ มากินน้ำตัวผู้เลย น้ำมันก็แห้งๆเลยพี่น้อง สะดวกสบายแล้วเพิ่นมีน้ำ อิ่วเห็นยังอันนี้คืออิ่วจะกุหรือถอลง
บ่มัน
เฮ้
มันจังได้หลายเด้
ในลาย
แม่น
เฮ้ยอิ่วจะกุถอลงสิเลยลาย
แม่น
โอ้มันเกี่ยวกันมาได้บาดนี้
เพื่อมันเต็มเด้
<laughs> เขาอิ่วจะกุแล้วใครแน่นะแม่นเต็มไวบ่
มันเอาใส่กล่องนี่แหละ
เออ
มัน นั่น
เต็มไว <laughs> มันก็มีข่าวสำคัญอะไรบ่จริง พี่น้องตะเวนแดงแล้วพี่น้องเอ้ยพวก ตะเวนแดงแล้ว ยิ้วใส่เต็มชามบ่บ่เนี่ย สิล้างถ้วยบ่ หรือสินึ่งข้าว
โยงน้ำมันอยู่นะ
ยกน้ำไว้ อืม คืนนี้คือยังลงไปอาบอยู่น้ำหนอง คือบ่อาบอยู่น้ำสาง เอ๊ะ
มันมันฮ้อนเด้
มันฮ้อนลงอาบน้ำหนอง มันเย็น <laughs> เออมันล้นออกโลดมันเป็นหยัง เอ้ยอยู่สูงแท้ เอา เบิ่งเพิ่นอิ่วน้ำพี่น้องอ่าพอแล้วมันเต็มแล้ว เอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะไปนึ่งข้าวได้ได้บาทนี่ สินึ่งข้าวบ่หรือเฮ็ดหยังบาทนี่ เอาเพิ่นสินึ่งข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำเลย
แล้ว
สิอุ่นบ่ หรือเฮ็ดหยัง
ข้าวเย็น
กินข้าวเย็นเลยบ่
ข้าวเย็น
อืมแบบอุ่นบ่ซะข้าว เอ้าเพิ่นเฮ็ดหยังบาดนี่ดังไฟ ต้มหยังอันนี้ฮะ ต้มของกินฮะ
ไข่
ต้มไข่
นี่ต้มแต่
ต้มต้มแต่เช้านี่ฮะบ่ อืม อืมโอ้นกกดห้องปืดๆแซวนะพี่น้อง เออเข้ากันอุ่นกินยามแรงมันจังออกดังไฟได้พี่น้องหลังจากที่ เกลือเป็ดเกลือไก่แล้วก็มาดังไฟอุ่นเข้า ดังไฟเฮ็ดข้าวกินเพิ่นให้แล้วนะพี่น้องเนาะ คำหลายๆบาทนี่บ่แม่นการชิเมื่อคือกันแล้วจะหน่อยเนาะพี่น้อง คือบ่ดังถ่านเอาไว้ดังยามฝนบ่
ไปพุ่นละยามฝนตกพุ่นละ
ยามฝนตกก็ดังถ่าน
แม่น
ยามนี้ดังไม้ไปก่อนเนาะ
แม่น
อืมบ่หาเก็บไม้มาไว้หลายๆก็โอเคอยู่ไม้มันหลายอยู่ในดอนนี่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  โอ้ โอ้จัก โอ้ พอไม้มันหลายอยู่หาเก็บมาไว้ดัง ไม้นี่ก็ดังได้เบิดเลยนี่ขี้โพจะเก็บมาไว้นี่ มื้อแลงฟันได้ดีนี่เด้อ อีฟันอยู่บ่หรือบ่ฟัน
อ่า
ฮะ
ยังบ่รู้เลย
ยังบ่ฮู้ <laughs> ฟันเอาตัวเด็ดๆแหน่ แต่ละมื้อย่างไปซื้อกาแฟของมื้อบ่หรือว่าฝากนำเรา
เขาฝากเขา
ฝาก
ฝากเขา
ฝากเทื่อละจักพันน่ะ
อ่า มื้อละสิบมื้อละซาว
มื้อละสิบมื้อละซาว <laughs> โอ้มักกาแฟขนาด อืมๆค่ะ
ยามเบิดพู้นแหล้ว
เออ
ยามบ่เบิดก็ นั่น
สมมุติฝากซาวพันมันบ่เบิดก็มื้อใหม่มาก็บ่ได้ฝากบ่
สามพันก็ได้แปดห่อ
แปดห่อ
แปดห่อ
อืม
มันถึกสองห่อห้า
เออๆ เบิดบ่มื้อหนึ่งแปดห่อน่ะ
ก็ยัง
ยัง
ยัง
เออ คันบ่กินแล้วมันเช่นโลดบ่
โอ้มือสั่น
มือสั่นเลยคันบ่กินเลย
มือสั่น
เออ คันได้กินแล้วมีแฮงแน่บ่
มือสั่นเลยคันบ่กิน
<laughs> เออ อืมบ่กินแล้วมือสั่นเลย อืมๆ เพิ่นดังไฟก็ง่ายพี่น้องจุดทองหยอกทองยางก็ติด บ่แอนดังบ่ได้คอยติดนะ ดังถ่านแฮ่งบ่ติด บ่แอนดังนะ นก
ถ่านนี่มันถ่าน
นกหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยนกอ้าตะ มื้อแลงน่ะม่วนแล้วนอนบ้านใหม่ ฝันดีแหละ คันฝันจื้อนี่เด้ออย่าลืมเด้อ
อ่าบ่ค่อยจื้อ
บ่จื้อ
บ่ค่อย
ตื่นมาเช้าเลยลืม
ลืมเบิดน่ะ
โอ้ก็จำมาแล้วเนาะจะลืมไปยัง ที่ฝันดีเด้ก็จะบอก เอฟ ซี เอฟ ซี ซื้อเลขเหมือนกันรวยเหมือนกันเห็นอะไร โอ้ลมว้อยว้อยมาเลยพี่น้องเอ้ยมันค่ำแล้ว สิดังไฟต้นมะฮ้อนบ่หรือดังอุ่นข้าวอันนี้นะ
อุ่นของกินเนื้อเนาะ
เออ ดังไฟอุ่นของกิน ลาบได้ป้าในไทยจ้ะ
โอ้ล่ะเบิดแต่
เที่ยงเที่ยงบ่
เที่ยง
กินข้าวเที่ยงลาบนะเออ ยังแต่ต้ม
ต้ม
อืมอืมอืม นี่เพิ่นจะอุ่นต้มเพิ่นพี่น้อง กินข้าวเย็นเลยเพิ่นว่ายามแลงนี่ เออ เนาะบ่าวแอนก็จะเมื่อก่อนได้บัดนี้ ค่ำเลยพี่น้องเอ้ยพี่ไก่เพิ่นก็หลังจากที่กิน เอ่อห้ามอิ่มกับพี่เลย มาเลาะเขี่ยแถวนี้โอ้สบาย เพราะว่า มันอยู่ผู้เดียวนะ บ่มีไก่ผู้ใดมายุ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าจะได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คน ฝากกับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอนเด้อพี่น้องเอ้ย อาจจะขอโตเมื่อก่อนนะพี่น้อง เพราะมันก็ค่ำเลย คอยค่ำลงแรงแล้วเพื่อเมื่อฮอดเฮือนฮอดซาน เมื่อผู้เดียวเนาะ อ่านี่แหละมากับรถคู่ใจบ่าวแอนคือเก่า ให้บ่ซิงเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเพิ่นดังไฟผู้ ต้ม ต้มอันน่ะอุ่นต้มเนาะพี่น้องควันกุ้มกุ้มเนาะ อ่า ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเอ้ย ก็แวะเวียนเข้ามาอัปเดตอ่าบรรยากาศยามแลงๆก่อนที่ค่ำ อยู่บ้านของเพิ่นนี่แหละนี่แหละมามื้ออื่นก็จะได้มั่ง กระต๊อบอันนี้นะพี่น้องเนาะหรือว่าบ่ได้มาก็เป็นไปได้เพราะว่าบางทีก็ อาจจะได้เมื่อบ้านมื้ออื่นเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ดนเพราะว่าดนแล้วบ่ได้เมื่อบ้านนะพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากเมื่อบ้านเมื่อยามพ่อยามแม่ก่อน มื้ออื่น เออหลังจากที่ยอดข้าวยอดน้ำให้เพิ่นเสร็จก็โอ้บ่ได้เมื่อเลยได้
พี่น้องเอ้ยจะถ่าย
เดี๋ยวจะถ่ายบรรยาก
บรรยากาศอ่ะ
จากเฮือนบ่าวสิงออกไปหาทางใหญ่เด้อพี่น้องถ่ายบรรยากาศทางให้เบิ่งก่อนมันก็บ่ได้ไกลเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าจากนี้ออกไปหาทางใหญ่ก็ใกล้ๆนี่เด้ทางเนาะพี่น้องนี่เด้อ่านี่เฮือนเพิ่นก็อยู่นี่นี่เด้เดี๋ยวนะพี่น้องเฮือนเพิ่นก็อยู่นี่นี่ทางก็ออกมานี่นี่เด้พี่น้องนี่คือว่าบ่ไกลเด้จากนี้ออกไปหาทางใหญ่ก็ได้ทางก็สะดวกสบายนี่แหละเดี๋ยวจะถ่ายทางออกเบิ่งก่อนบางคนก็เพิ่นก็อยากเห็นอยู่เพราะว่าเราก็ยังบ่ได้มีโอกาสถ่ายเนาะนี่แหละฮะเด้ทางใหญ่ก็อยู่ทางหน้าเด้พี่น้องเอ้ยใกล้ๆนึงดอกเพิ่นก็มีเพื่อนอยู่กับเจ้าของที่นั่นแหละเพิ่นก็ได้นี่แหละจะถ่ายบรรยากาศทางเมือให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งที่บ่าวแอนมาแต่ละมื้อผู้เดียวหั้นแหละพี่น้องอ่านี่นี่เด้นี่เด้ฮอดทางเด้เด้พี่น้องขี่รถบ่พอฮอดนาทีซ้ำฮอดทางแล้วนี่เด้เออฮอดทางยางแล้วอันน่าจะเป็นบ่อนเก่าที่เพิ่นอยู่บ่อนไร่อ้อยเก่าเนาะพี่น้องเพิ่นชื่อแล้วก็เลยเข้ามาในนี่เนาะพี่น้องเข้ามานี่เออแต่ก่อนนั้นเราจะอยู่นี้นี่เรามาอาศัยอยู่บ่อนนี้ตลอดฝนตกเรามาอยู่ดินเขาเนาะเพราะว่าเราบ่มีบ่อนอยู่ได้แต่ก่อนอ่าเดี๋ยวจะถ่ายทางเมือให้เบิ่งก่อนพี่น้องทางที่บ่แอนเมือนี่แหละนี่แหละฮอดทางยางก็ได้พี่น้องเอ้ยถือว่ามันบ่ได้ไกลจากทางยางนี่อ่าถ่ายบรรยากาศทางเมือหลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามาบ่แอนเสียงเจ้าบ่ดังเด้อก็คือบ่แอนหาบ่มีไมค์นั่นแหละพี่น้องมันก็เลยเสียงบ่ดังแน่แหละเพราะว่าบ่ได้ใช้ไมค์มีแต่ใช้อาศัยไมค์โทรศัพท์มันดูดเอาหั่นแหละซึ่งมันว่าต่อไปนี่ก็เจริญเนาะพี่น้องทางแถวนี้นี่แหละบรรยากาศทางเมือถ่ายบรรยากาศเมื่อเลยเลยพี่น้องเอ้ยนี่เรียกรถคู่ใจบ่แอนนี่แล้วคือแถวนี้เน็ตแฮงเลยพี่น้องมีเน็ตตลอดเวลานี่แหละมาในนี้ก็จะมีป้อมตำรวจเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่ป้อมตำรวจก็มีในนี่นี่แหละบ่แอนก็จะถ่ายเมื่อเลยเลยการเดินทางมาของบ่แอนแต่ละมื้อก็ยังไคแน่พี่น้องมันแบบว่ามันอยู่ในทางยางคันไปแบบบ้านน้องอเบยนะโอ้ไกลหลายพี่น้องเพิ่นสิฮอดบ้านน้องอเบยหลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าเป็นหยังบ่แอนคือบ่ไปบ้านน้องอเบยเพิ่นว่าโอเคพี่น้องเดี๋ยวมาพ้อกันอยู่เฮือนบ่แอนเด้อ